คงไม่ไหว ต้องรู้ว่าใครใหญ่
ก็ต้องตามดู ทุกคนรู้ว่าคุณเก่ง
แค่ข่าวลือเนี่ย
ไม่เสร็จโอ้ย แย่ระบบ
มองเปาบอกว่า หลังเที่ยงคืนเขาเป็นใหญ่ที่นี่นะ
ก็เคยได้ยิน
ไอ้
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่รอดมาทาน
โอ้ย
ไม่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 เล็กไม่เล็กกินไปกินมันเฮ้ยมันทำอะไรกันนะ
โอ้ย
อ้าว
เดี๋ยวหยุดนะนี่อะไรกันหยุด
ไม่หยุด
ไอ้
หยุดเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ต้องมา
บอกให้หยุดนะ
ห้ามผิดนะ
บอกให้หยุดจะไม่
ไง
มันเชื่อซะก็ดีสิ
อะไรจ่ามีอะไรเฮ้ยนะซ่าเหรอ
โว้ย
แกเราไปเลี้ยงหลานไป
เฮ้ย
นี่ตำรวจนะ
แกตายดีกว่ามั้ง
แก๊งยืดดำนะ
ลุง
อืม
อย่ายุ่ง
ใช่
เอาเหรอ
สวยนะ สนว่ะ
กลับไปเลี้ยงหลานด้วยไป
มาอยู่คนเดียว
หยุดนะ
อ้าว
หยุดนี่ ไอโยนขวดมาใช่ไหม ใช่ไหม
โอ้โอ้
ถอยไปถอยไป นี่ตำรวจนะถอยไป
แกโยนขวดผิดด้วยเหรอโถ่
แล้วนี่ล่ะ ลุกขึ้น
โอ้ โยนทิชชู่ผิดไปเนี่ย
ถอดรองเท้าด้วย ถอดรองเท้า
ถอดก็ได้
จ่อยเลยคนนี้
ถุงเท้าด้วย
ถุงเท้าขาดให้ถอดอีก
ลุกขึ้นมา ลุก ลุก
เรียกดีๆแล้วเตะด้วย
มันคิดจะลุมทืบผมเหรอ มาทางแล้วผมเละนะ
ถอยหลัง
โหงนะ
ถอยหลังไป หนึ่งเก้า
โอ้ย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 
โดด โดด
โอ้ฉันโดนก็บ้าแล้วเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
เนี่ยฮะ
อะไร
โอ้ย เดี๋ยวหยุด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 อยู่ในความสงบนี่นะอยู่ในความสงบอยู่ในความสงบหยุดบอกให้หยุด
ตำรวจนะ อยากตายเหรอฮะ
เล่นปืนน่ะ
สองยามแล้ว
ไม่ใช่
อยากดังหรือไง
นี่ไอ้อ้วน พรุ่งนี้ได้เจอกันแน่
ได้ อยากเจออยู่แล้ว
เนอะอะอะไรอ่ะ อ๋อ โอ้
เชื่อฉันเถอะ คนของฉันจะไม่เป็นอะไร เอาอีกแล้วคลั่งอีกแล้ว
เดี๋ยว
อืม ต้องการอะไร
แจ้งความ
ข้างล่างโน่น
คดีฆาตกรรมนะ
อะไรนะ
ผมบังเอิญได้เทปฆาตกรรมนะ
ส่งมา
อ่ะ อ้าวไปด้วย
หยุดนะไม่ต้องตาม
อ้าว
เด็กนั่นเอาเทปมาให้ ชัดมากเลย
บ้าจริง ไปลากตัวไอ้หมงเป่ามาเถอะ
ข้อหาอะไรเล่า ไม่ได้ฆ่าสักหน่อย
ลบภาพตอนถูกยิงออก ที่เหลือใช้ได้ อาลก ไปเล่นไอ้หมอนั่น เอาวะ ดูแลเด็กที่เอาเทปมา
ได้
เรียกกำลังไปจับมัน
แล้วผู้กองหมาล่ะต้องแจ้งไหม
มีอะไรปิดบังเหรอ
ดูเองก็แล้วกัน คุณเพิ่งมารับหน้าที่ที่นี่ ไม่ต้องไปหรอก เราไปเถอะ
ขอโอกาสผมหน่อย ผมไปด้วย
อ๋อ
มีก๊อปปี้ไหม
ไม่มีไม่มีเลยอ๋อ
ไม่เหรอ ทำไมเทปเยอะแยะเลย
อย่าไปนะนั่นมันเทปของผมอ่ะโอ๊ยไอ้ผมเองก็หมอนะมันฆ่าคนนะผมเป็นพยานได้ว่า
ไอ้หมอนั่นไม่ได้ฆ่า
เออ
ไอ้อ้วนสิไอ้อ้วนอะไรเป็นคนฆ่า
เออ ไอ้ โอ๊ยจริงเหรอ
เข้าใจไหมไอ้อ้วนนั่นแหละฆ่า
อ๋ออ๋อโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเด็กจิ้ม
มองเปล่า คุณต้องสงสัยฆาตกรรม คุณถูกจับแล้ว
อีกแล้วเหรอ วันเกิดลูกฉันอย่ามากวน
วันรำลึกลูกสาวฉัน
ตั้งลงไป
ไอ้อ้วนเป็นคนยิงรู้ไหม
ไอ้อ้วนเป็นคนยิงไอ้ไอ้อ้วนเป็นคนยิง
ไอ้บ้า
ไอ้อ้วนเป็นคนยิง
คิดว่าเป็นอะไรอ่ะ ศิลปินเหรอ
หมดกัน ไอ้อ้วนเป็นคนยิงไอ้อ้วนเป็นคนยิง โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ยังอยู่
พวกเขามีสิทธิ์สี่สิบแปดชั่วโมง
โทรศัพท์
เนี่ย คุณโทรศัพท์ไม่ได้นะ ทางทนายคุณเซ่
กล้าทิ้งเอาไปเลยสิ หวัดดี ที่รัก
คุณไม่มารับฉัน เป็นอะไรหรือเปล่า ลูกครบหนึ่งเดือนและเป็นวันพ่อวันแรก คุณมาไม่ได้เหรอคะ
ขอสายลูกหน่อยสิ
พ่อจะพูดด้วยจ้า
ลูกรัก พ่อรักลูกนะ
ที่รักคะคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ
ไปคอยผมที่บ้าน ฉันอยากออกวันนี้เลย
ผมจะลองดู
ฮัลโหล เดี๋ยวไปนะ บอกอาวาด้วยได้ตัวแล้ว
จับหมงเป่ามาต้องโกลาหลแน่ คุณเริ่มหน้าที่พรุ่งนี้อย่ายุ่งเลย พรุ่งนี้ผมทำคดีกับคุณด้วย จริงสิเขาบอกหรือเปล่าทำอะไร
เปล่าครับ
แม้แต่ผมเขาก็ไม่บอกหรอก พวกเขาใจร้อนไปหน่อยไม่ดีหรอก เตือนเขาซะบ้างนะ จับเขาต้องมีหลักฐานไม่มีก็ต้องปล่อย
ไปโดนแล้ว โดดสิ
โดดสิ
โดดเลย
โดดไปสิ
เอาแล้ว
<laughs>
เฮ้ย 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 เฮ้ย
หยุดนะหยุด ฉันจะยิงนายนะ ฉันจะยิงแกเดี๋ยวนี้
ชิวา
บ้าไปแล้วเหรอ
มันฆ่าคนของฉัน
คุณก็เลยฆ่าเขาตำรวจทำอะไรตามใจชอบได้อย่างนั้นเหรอ
เราไม่เห็นอะไรนะ เราจะคุณปล่อยให้มันตาย
ใส่ร้ายฉันเหรอใช่ไหม
เขาเป็นพวกเราเนอะ
ทำไมเป็นพวกไหม ฮะ
แล้วไงฮะไม่ใช่คู่หูต้องบอกทุกอย่างด้วยเหรอ
ต้องการอะไร
ไม่ใช่เรื่องของคุณ มาทำไม ไม่ไว้ใจพวกเดียวกันเหรอ
ใส่ร้ายหมงเป่าเหรอ
ใช่ มันไม่ตายหมงเป่าก็ต้องรอด
ผมอยากจับเขา แต่ไม่ใช่วิธีแบบนี้
ผมต้องการเพียงแค่ ทำทุกอย่าง เพื่อจับมันเข้าคุก
อย่าทำคนเดียวใช่ไหม
แล้วคุณอยากให้เราทุกคนติดคุกหรือยังไงกันเนอะ และให้มันเป็นอิสระอย่างนั้นเหรอ คุณรู้ไหมอะไรผิดอะไรถูกเนี่ย
คุณนี่แหละมันผิด
แล้วทำไมคุณเล่นงานผู้ต้องสงสัยเพราะรู้ว่ามันทำลายชีวิตคนเยอะแยะ และมีตำรวจหนุนหลังด้วย คุณ บอกสิอะไรผิดอะไรถูก ทำเป็นไม่เห็นซะ ผมจะไม่ทำให้คุณต้องเดือดร้อน
อัดสิอัดสิอัดสิอัดอัดอัดเลยอัดเลยเฮ้ยเอาเลย อัดเลยอัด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  อัดเลยอัดเลยอัดเลยเอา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 เลยดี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 